ยาฮ่ายาก็สวัสดี Maidreamin ねこちじさんはちょさまレナレタきますよ。สวัสดีค่ะ สวัสดีนะท่านแล้วก็คุณทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกมน่ารักน่ารักมากนะคะ ชื่อเกมว่า Six Cats Under หรือว่าเจ้าแมวทั้งหกที่อยู่ข้างใต้นะคะ ก็เห็นเขาบอกว่าเป็นเกมแนว puzzle เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเล่นยังไงนะคะ มาเราไปเลย แต่ว่าเสียงเพลงน่ารักมากเออแต่ว่าเหมือนมีเสียงโครมครามเฮ้ย ให้ตายเถอะ ทำไมฉันถึงซุ่มซ่ามขนาดนี้เนี่ย การอ่านเนี่ยมันอันตรายกว่าที่ฉันคิดเอาไว้นะ โอ้แล้วเจ้าแมวน้อยพวกนี้ล่ะจะต้องติดอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้ตลอดไปหรอหืมแล้วพวกเขาพวกเขาจะมีชีวิตอยู่รอดได้ยังไงกันน่ะ ฉันจะต้องเปิดประตูหน้าให้ได้ จะได้พวกเขาจะได้หนีออกไปได้ ในเรื่องสยองขวัญที่ฉันชอบเนี่ย เอ่อ ผีเนี่ยสามารถ เอ่อ ติดต่อสื่อสาร communicate กับพวกสิ่งแวดล้อมได้ ไหนมาดูซิว่า ฉันจะทำอะไรได้บ้าง โอ้ เปิดมาเราก็ตุยเลยทีเดียวนะคะ ใช้เมาส์คลิกหรือว่าลากอะฮะ เราไม่มีพลังมากพอที่จะเปิดมันนะคะ นี่แมวน้อย นี่คือเฟดดิก เป็นแมวที่ sleepy มากๆ สิ่งเดียวที่ดึงความสนใจได้ก็คืออาหารอร่อยอร่อย อันนี้มันไม่ตกไม่แตกแต่อย่างใด มีพัดลม โอ้ อะไรอะ นี่คือมิสเตอร์สป็อก ค่อนข้างขี้อายอ่ะฮะ แต่ว่าสน นี่คือบารอนเนต ชอบทีวี โดยเฉพาะดูรายการทำขนม นี่คือแคทนิปอ๋อฮะ โอ้ มีแมลง รูปภาพ Family Photo หวังว่า เอ่อ เจ้าผู้ตัวน้อยนี่จะหาบ้านใหม่ที่ดีได้ หลังจากที่ฉันจากไปแล้ว โหย เศร้าเฉย อ่า ข้างนอกก็คืออยู่ห่างไกลจากเพื่อนบ้านนะ แบบเพื่อนบ้านจะรู้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าฉันไปแล้ว แบบว่าลาก่อน ปอนเนียวกับเครนซี่ ชอบที่จะนอนในแบบเปล มันดูสบายมากนะ นี่คือ จีโอเฟร เป็นแมวฉลาด แต่ว่าตกใจง่ายอ่ะฮะ อ๋อ น้องเป็นแมวที่น่าจะแบบตอบสนองเราได้ดีที่สุดหรือเปล่า พัมกิ น หวังว่าจะดีกับแมวตัวอื่นแบบว่าเข้ากันได้กับแมวตัวอื่น แต่ว่ายังไม่มีเวลา นี่ล่ะ อุ๊ย อุ๊ย นี่ไงนี่ไงขยับแล้วขยับแล้ว นอน อุ๊ย อ๋อ ขี้ตกใจ ขี้ตกใจ เราเปิดประตูไม่ได้นะ ในนี้มีสนิฟเฟิล ชอบ chilling อยู่ใน bathroom อ่าฮะ นี่คือรูฟัส เป็นแมวขนโฟ อันนี้มีตัวเป็นตัว เดโบรา เดโบรากำลังเจ็บช้ำน้ำใจกับการแบบว่า ไปหาหมอครั้งสุดท้าย อ่า แล้วก็มี โรสเซน kitty litter อ่า แล้วก็มีแชมพูแมว ผีจะไม่อยู่ที่เออไม่สะท้อนในกระจก แล้วก็ชักอ๋อ นี่ไงกดชักโครกได้อุ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว แล้วก็นี่ไงให้ให้น้องมาเล่นตรงนี้ปะ แล้ว อู้นี่ไงนี่ไงน้องมานี่ละ เอ้ยเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเล่นน่ะอ๋อแมลงมาตอมไฟนี่ก็เลยเล่น แล้วก็ไป เป็นอ๋อแล้วเปิดทีวี ถ้าเราเปิดทีวี โซฟาใหญ่ อ๋อตรงนี้เป็นรีโมท น้องกดรีโมทออกมา น้องน่าจะอันนี้ปะ นี่นี่นี่น้องสนใจแล้ว เราก็ไปฝั่งนี้ แล้วก็ขึ้นนี่ ได้ไหม อุ้ยน่ารัก อุ้ย แล้วทำไงได้ เอ้า คือน้องไม่ชอบน้ำหรอ อุ้ยน้องไม่ชอบน้ำ น้องจะวิ่งหนี อุ้ยมาถึงตอนเริ่มเลยเหรอ แป๊บนึงนะ ถ้าเกิดว่าอันนี้มัน ถ้าน้องน้องน่าจะกลัวนี้ปะถ้างั้นเดี๋ยวลองดู เอ้ยนี่ไงไม่กล้าไม่กล้าไปไม่กล้าไป เอ๊ะ ทีนี้ปลา เราต้องทำอะไรสักอย่างกับน้องปลา ทอดเหรอ ทอดปล ลาเหรอ นี่ไง อาหารปลา อ๋อนี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่ปะเออ มันก็ป้าบลงมา โอ้ my god โอ้ยเรากำลังฆาตกรรมน้องอ่ะไม่นะ แต่มันก็น่ากินนะเนี่ย โอ้แล้วก็อันนี้ว่าเปิดพัดลมให้กลิ่นมาที่ตัวนี้ น้องก็จะตื่นเพราะว่าน้องถูกล่อด้วยอาหารใช่ไหมเฮ้ยนั่นไงนั่นไงมาแล้ว เฮ้ยเปิดได้แล้วน่ารัก เป็นเอ่อการเสียสละของน้องปลาทองหนึ่งตัวนะคะอุ้ยน่ารักไม่น่ารักอ่ะ เป็นเกมที่น่ารักคุณยายไปสู่สุคติเรียบร้อย โอ้ยน่ารักเป็นเกมที่ถูกใจฟูมากถึงแม้ว่าจะต้องเสียสละน้องปลาทองหนึ่งตัวก็ตามนะคะ แต่ว่าน้องแมวน่ารักแล้วก็น้องฟูมากๆเลย ทุกคนอย่าลืมรักแมวกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย